สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วครับพรานไก่ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนกกระเรียนครับ กระเรียนไทย เพิ่นมาอยู่ มันมาอยู่บ้าน ของตะไก่ครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม พรานผลครับโทรมาหาผมครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม
เลี้ยงเอามาอะไรแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ วางปี2550 62เนี่ย2 ปีที่แล้ว
อ๋อ2 ปีที่แล้วนี่ครับ
ปล่อย100 กว่าตัวครับ
ปล่อยได้ไหนครับผม
บุรีรัมย์ครับมี
อืม
อ้าวทำไมมัน
ก็
เป็นนก
มานี่ล่ะ
ใกล้ๆบ้านเราอะเนาะ
เป็นนกพระราชทาน
อ้าวทำไมแกรู้ยังเขารู้ว่ามันอยู่นี่เป็นติ๊ก GPS นี่ ติ๊กกับตัวมันนี่
มันก็มีอะไรก็หัวเข่ามันอยู่ครับเขาปลูกไว้อยู่
ชิป
เลยรู้ว่าลงจุดไหนจุดไหนใช่ไหม
ครับ
นี่100 กว่าตัวลงจุดไหนดัน
100 กว่าตัวมัน เดี๋ยวแต่เขาจะนั่นไปเขาจับ มีคนแจ้งไปเขาจับดูเขารู้ชื่อพร้อมอะไรอะไรเขารู้หมดครับ
แบบที่ว่าหมูมันเนี่ยมันไปลงอยู่แถวไหนถึง
เขาไม่ได้จับดูเขาจับดูอันไหนที่มันคนเห็นครับ อันไหนคนไม่เห็นก็เลี้ยวไป
มันอาจจะมาลงแบบเป็นฝูงเลยเนาะ
ถ้าอย่างงี้จะเอาไปไว้ไหนครับผมเนี่ย
ก็ช่วยกันดูก่อนนะครับแล้วไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องให้อะไรมันถึงเวลาเดี๋ยวเขาบินก็เอาเองก็เห็นก็ช่วยกันดูแลอย่าไปยิงมันกินกันนั่นแหละ
อืม อ๋อครับ
มันเนื้อไม่อร่อยแล้วครับ <laughs> ไม่อร่อยมันเนื้อหมูเนื้อไก่เองหรอก ช่วยกันดูเอาเดี๋ยวครับ
อืมครับผม
มันหายากเลยมันสูญพันธุ์แล้วประเทศไทยสูญพันธุ์แล้วครับไม่มีสักตัวเลยประเทศไทยเราเนี่ย
เอาอย่าอาจไม่รอเลยนะแต่ดูนกแล้วกลับบ้านเลยนะ
ยังว่านะหายากแล้ว
นะ มาเลย
แล้วแต่เขาจะไปนี่นะทีนี้
ก็แล้วแต่จะไปเราก็ช่วยกันดูเอางี้แหละครับ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายังไม่ไป
ผมอาจจะ จับไปสวนสัตว์หรือจับไป
ไม่เขาปล่อยแล้วครับคือก็ช่วยกันดูคือเราอย่าไปทำลายมันครับแค่นั้น้เอง
โอ อ๋ออ๋อครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายังไม่ไปยังไงก็เดี๋ยวเจ้าที่สวนสัตว์เขาจะมา วิจัยดูอีกทีเอ๊ะทำไมมาอยู่อย่างนี้ทำไมไม่ไป ทำไมไม่ไปเข้าฝูงทำไมไม่ไปอยู่ไกลๆคนเดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าที่มาอีกที
อ๋อ นกอันนี้มันอยู่เป็นฝูงเนี่ยครับผม
อยู่เป็นฝูงแบบนกเห็นไหมที่เราไถ
ครับ
ที่กินหอยเชอรี่แล้วเนี่ยก็อยู่เป็นฝูงกันอย่างนั้น
อ๋อนก อ๋อ นกปากห่างอันนั้น
นั่นแหละนั่นแหละที่หาหอยหาอะไรกินตามไรไถนาไถอะไรนะครับ
อ๋อครับ
มันจะอยู่กันอย่างนั้น
อืมอยู่เป็นฝูง
เดี๋ยววันนี้ผอ.เขาไม่อยู่ไงมันมาไม่ได้
อืม ผมว่าจะมันบินเดี่ยว <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับข้อมูลผมก็ไม่ค่อยมี
ใช่นะ
<laughs> ว่าแหละ
แต่ช่วงนี้เขาจะแยกกันอยู่ ช่วงนี้ช่วง พอจะหมดฝนเนี่ยจะแยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ตัวใครตัวมันก่อน
อืม
ถึงเวลาฝนจะเข้าฝนก็ถึงจะรวมกัน
ส่วนมากเขาจะไปอยู่ อย่างป่าหรืออย่างน้ำครับผม
ส่วนมากจะอยู่ที่ชื้นๆนะอยู่ติดน้ำติดอะไรประมาณนั้น แต่นานี่เขาจะอยู่แห้งๆเขาอยู่งี้แหละนานี่แหละจะอยู่อย่างเงี้ย
อืมครับผม อาหารของเขาคืออะไรล่ะ
พวกปลาพวกอะไรนู่น
ก็คือนกปากหางเลยนี่ครับผม
ครับก็กินเหมือนกัน กินปลากินหอยกินอะไรเหมือนกัน
กินปลากินหอยอ๋อ สุดยอดแล้ว เพิ่งเคยเห็น
ใกล้ๆระยะ10 เมตรได้เลยครับ
อ๋อครับผม
แต่มันเดินมาเราก็เห็นนะ
เอาครับผม เรามา บ้านเรายังมีนกกระเรียนครับผมนกกระเรียน บ้านที่ หนองตะไก่ครับผมโอ้ตัวอย่างใหญ่เลยครับเนาะ แต่ผมจะซูมให้ดูครับผม ผ่านพ้นโทรบอกผมครับผมโอ้ เป็นสัตว์สงวนครับ ในประเทศไทยมีอยู่10ตัวหรือเปล่าครับผม ผมก็ไม่แน่ใจครับ ผมก็ข่าวๆเอา <laughs> น่าจะประมาณนี้ครับผม เขาบอกเขาใกล้ไม่ได้ครับผม เล็บมันแหลมด้วย ก็ปากมันก็ ปากก็แหลมครับปากใหญ่คม ของไฟจะได้แค่นี้ครับผมนี่ครับผมตัวมันครับผม นี่ตัวเท่าผมเลยครับผม กินน้ำอยู่ ตัวอย่างสูงเลย ตัวใหญ่มาก ก็มีคนเขา เห็นเขาเลยบอกว่าเป็นนกกระสาที่แท้ไม่ใช่นกกระสาครับผม เป็นนกกระเรียน 10สัตว์สงวน นี่นะครับผม กำลังกินน้ำอยู่โอ้ย เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผม ตัวใหญ่จริงๆครับผม ใหญ่มากเลย สวนสัตว์ก็ ยังไม่เคยเห็นครับผมนี่ ผมไปเที่ยวสวนสัตว์ก็ยังไม่เห็นเลย อยู่ในร่ม คอสีแดงปาก ใหญ่ครับผม เอาสักครู่ครับผม
อันนี้ยังว่าคืออันนั้นแหละมันเป็นเจ้าของมัน
เริ่มใกล้แล้วครับผม
ส่งด่วนมัน ได้ไหม ส่งด่วน ส่งด่วนอยู่ประมาณจักวัน
โอ้ดูยืดคอ
2 วันธรรมดาก็ 2วัน
สูงกว่ามอไซค์ครับผม
ค่าตรงเท่าไรกิน ที่2 วันกันเนาะ
ดูปากครับผมดูปากแดงปิดเลย
เดี๋ยวหากระตังค่า
ที่ได้ซูมได้แค่นี้ครับผม
สายขวดมาเห็น
โอ้นี่ครับท่านผู้ใหญ่ก็ เอา ของมาให้ครับผม ตำหนักนี่นก มัน นกกระเรียนนี่จะรู้ลายครับผม ปากจะแหลม เท่าทุกคนเลยครับผม โอ้ผมก็อยู่ห่าง ประมาณ 4-5 เมตรครับผมนี่ ถือว่า นี่ครับผม นกกระเรียนไทยครับผม เขา นกพระราชทาน เขาปล่อยวางนี้ครับแต่ที่บุรีรัมย์ 100 กว่าตัวครับผม นี่ครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ใหญ่คือเข้าใกล้เดียว
มันไม่ทำไมพอดีไปถามเจ้าของไร่เขาแล้วเจ้าของไร่เขามาจับหางมันได้
นั่นเด้
เลยกล้าเข้ามา
ครับ
มันมาอยู่ตั้งแต่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เลยนี่ครับ
ใช่
โอ้ อยู่นานเนี่ยนี่เนาะ นี่ครับอู้
ก็คุ้นมันคุ้น
ได้โอกาส ใกล้ๆเลย ท่านผู้ใหญ่ก็อยู่ไกลๆนี่แหละครับผม ถือว่าไกลมากนะเนาะนี่เนาะ
ก็
ถือว่าคุ้นมากเลย
จับตัวมันได้
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้า มันจะดูร้ายมันจะกางปีกว่ะ ถ้ามันจะดูร้าย บอกไว้กี่นี่ <laughs> นี่ครับผม
อยู่นี่อันนั้นเปลือกมัน
ฮะ
นี่เนื้ออยู่นี่
<laughs> ท่านผู้ใหญ่เอากล้วยมาให้กินครับผม แต่มันชอบปลาเจ้าหน้าที่บอกมันชอบปลาหอย มันเป็นตระกูลเดียวกับ นกปากห่าง คล้ายๆกัน เขาบอกกิน
หาหอยเชอรี่ หาหอยเชอรี่ให้
<laughs> โอ้จะไกลๆเลยครับนี่
กินเลย มันกิน โอ้ปากมัน
น้องตะไคร่มีนกกระเรียนด้วยครับผม
คมมากเลยนะโอ้มันต้องปอกให้
<laughs>
อยากปอกให้ก็ไม่บอก
<laughs> สูงกว่าผู้ใหญ่อีก
สูงกว่า
<laughs> นกหายากนกสูญพันธุ์
คือไม่มีอาหารแล้วพอไม่มีอาหาร ผลไม้มันก็ต้องกิน เพราะผลไม้เนี่ยคนเราก็ยังกินเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนกมันก็กินได้เหมือนกัน คนกินปลากินเนื้อกินหอย เพราะฉะนั้นนกก็กินได้เหมือนกัน เอามาเอานี่อีกนี่ ไม่มีอาหาร
นี่เขานำมาจาก เขมร100 กว่าตัวมาปล่อยที่บุรีรัมย์ครับผม เจ้าหน้าที่เขาบอกครับ
ที่ห้วยจระเข้มากนะ
ปล่อย100ปี62ใช่ไหม ที่เขาว่า
ปี63
ถือว่าเป็นบุญเนาะเอง ที่มาหนองตะไก้บ้านเรา อำเภอหนองนาคครับผม นกสูญพันธุ์ หายาก ไปสวนสัตว์ก็ไม่ได้ดูด้วยครับผม ไม่มี <laughs> สวยงามเลย โอ้สูงกว่าผมอีก <laughs> ปากแหลมมากเลยครับผม ตัวใหญ่ยาวคอแดง หัวแดง
ถ้ามันดูลายเนี่ยมันจะจิกอย่าให้มันจิกได้มันชอบจิกตาคน ถ้าจิกเนี่ยมันจะทะลุเนื้อเลยนะ สวนสัตว์บอกว่าเล็บนี่เล็บมันคมมันเป็นมีดโกน แต่นี่ถือว่าไม่ดุร้ายนะมันเชื่อง
จริงครับ นี่ครับผมลักษณะปาก
ดูอย่างใกล้ชิด
ดูอย่างใกล้ชิดเลยครับผม
แล้วก็คุ้นคนมากเลย ใครพบเห็นอย่าจะไปทำร้ายมัน
ใช่ครับ เป็นสัตว์
สัตว์
สงวน
ใกล้จะสูญพันธุ์เป็นสัตว์
เขาว่าสูญพันธุ์แล้วประเทศไทย นี่เขานำมาจากเขมร ที่ นั่นบอก
ตรงคอ คอมันสีแดงสีเทา
อย่างสวยเลยครับผม นี่ ได้ถ่ายชิดใกล้ขนาดนี้เลยครับผม
กันผู้ใหญ่ก็ลงว่าเลยจะก็ลงอะไรเนาะมันมี
นี่ครับชาวบ้านก็มาดูกันเต็มเลย